จีเห็มันซุกก่อนเดี๋ยวจังเอาไปตำอ้าตอนนี้สุกแล้วเดี๋ยวเตรียมเอาไปตำกันใส่พริกลงไปตำอน หอมหมักเด่น

ปะแดง tay cưa đột đi nói nâng ping nua, một nói น้ำตาลทรายประมาณช้อนหนึ่งน้ำปลาช้อนหนึ่งแล้วก็ขัขนเลยให้มันเขาเหนือเขานัง Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì phải, Để phải bỏ lỡ những video hấp dẫn สุกแล้วยังมาพี่น้องกินน้ำกันมหมิีงซีินหมูกับแจ่วมกเขือแจ่บักเล่น

มูตอนบมักไงหุยเจ้าวักเด่นแก้มเขาบมักแตงมบดซาเ้ะอาหารบ้านเราบารีดูร้ายยังมากไมย